อืม อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เอ้ย หนูชอบคนสวยเหมือนกันค่ะเนี่ยพี่เขาเปื้อนหมดแล้วลูก
อย่าให้จับสายสะพายกระเป๋าได้นะ
<laughs> หนูชอบกระเป๋า
เอามือถือไปจ้ะโทร
เออจ้ะเดี๋ยวจะโทรหาใช่ไหม
ชอบกระเป๋าครับไอ้รองเท้าน่ะ รองเท้า
เออน่ารักเอ้ยโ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 ย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ มีดารามาเยี่ยมด้วย พี่ออฟนี่ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel
วันก็ปล่อยเดินเล่นออกข้างนอกเขาก็ชินแล้ว
จะออกแล้วจะออกแล้ว
ครับ เที่ยวได้ เที่ยวได้
<laughs>
อ่ะ
กาแฟห่วงน้อง มาเฝ้าค่ะเพื่อนซีเขา เพื่อนใบข้าวค่ะ
เล่นกับหมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หมามันจะเข้ามาเล่นช่วงเช้ามันจะเข้ามาเล่นด้วยกัน ตื่นเต้น
อุ้ยใบข้าวบอกวันนี้มีพี่ดารามาหาหนูด้วย เนี่ยวันนี้มีพี่ดารามาหาหนูด้วย
แต่ก่อนน้องที่ญี่ปุ่นก็มาเล่นอยู่แรกๆช่วงเขากำลังได้2 เดือน มาถ่ายทำมัน
5 เดือนแล้วค่ะ
5 เดือนแล้วเหรอครับ เหมือนจะโตเลย
5 เดือนหนูก็ตัวแค่เนี้ย
ไอ้สรุปไปมาเล่นกันเร็วไม่บอกแม่หรอกสัญญานมหรือยัง
ยังค่ะ
โอ้ยังครับต้อง 2 ปีหาเจ้าหน่อย2 ปี
ต้องเท่าไหร่นะ
2 ปีค่ะ
โอ้กินถึง2 ขวบ
ปี
ใช่ค่ะ2
เลย
โตนะ
ขวบ
เอ้ยไปไหนกันนะลูกเฮ้ย
ไปแล้วนุ่น
ไป แล้ว
โชว์และท่าเด็ดของหนูค่ะ <laughs> ท่าประจำของหนู แต่ถ้ากับ
ตอนนี้ขี่ก็ขี่รีบขี่ลูกเดี๋ยวต่อไปก็จะ
ใช
เลย
่
ไม่ได้เพราะโต
แต่ถ้ากับคนอื่นน้องก็ไม่ขึ้นนะคะ น้องจะไม่ขึ้นแต่กับพ่อนี่น้องจะขึ้นขี่หลัง กับคนอื่นนี่น้องไม่ขึ้น เพราะว่าเขาเล่นกับพ่อตั้งแต่เล็กๆอ่ะ เฮ้ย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 หล่มทั้งพ่อทั้งลูกเราไปแห้งเนาะ เฮ้ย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 
พอจะออกได้หนิ ขี่หลังพออย่างเดียวครับ
พ่อเข้าไปไม่ได้ถึงที่หลังอย่างเดียว ดูขาปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โหโอ้ยล้ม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  ตีลังกาซะเนาะ
พ่อนี่ตี
ต่อไปหนูจะขี่พ่อไม่ได้แล้วนะต่อไปพ่อจะขี่หนูแล้วนะ เออ
แต่ว่ามันขึ้นหมดไงมันขึ้นแต่ขาหน้า
สู้อาจารย์บูมได้แล้วเนี่ย100 โลครับ
ไม่ได้
พอแล้ว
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 ไปทักทาย
บ่พ่อบ่พ่อ
โอ้ย
พออยู่ข้างในเนาะ
โชว์หน้าดู
ดูดูดูสายตา
แม่มาแม่มา แม่มาแม่มา
แล้วกันเนี่ยที่
แม่ตามแล้วเนี่ยแม่ตามกลับบ้านแล้ว
ใจดึงเอาไว้ดึงเอาไว้
แม่ตาม
ก็อยู่กับซิงกับไปกับซิง
อืม
แม่ตาม
ปีใหม่เอาไว้
หอมแก้ม
จุ๊บด้วย จุ๊บเออจุ๊บ อืม
พอแล้ว ตะกี้ยังดูเถอะ ยังไงท้อง ยังไงท้อง ไปทักทายแม่ก่อน
อันนี้แค่เชือกแรก แต่ว่าจริงๆ
มึงพอออกไปมันก็ไปเล่นน้ำ มาเล่นแต่น้ำพอออกไป
ไปแล้วตามพ่อไปแล้ว
ติด
ติดพ่อค่ะ ติดลูกติดพ่อ
เอ้ย
มาพี่มาพี่ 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 มาพี่เออนั่นแหละนั่นแหละ เออไปหาพี่ๆก่อนพี่ๆมาไกลนะลูกเอออุ้ยจะออกไปแล้วเออเอา
ไม่ขี่เขานะขี่เขาไม่ได้นะ น้ำหนักเราต่างกันครึ่ง
กลัวเดี๋ยว
รักได้
วิ่ง
เอ้ย
ไปเล่นเรื่อยๆมันก็ขึ้น
เออ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เอ้ยหนูชอบคนสวยเหมือนกันค่ะเนี่ยพี่เขาเปื้อนหมดแล้วลูก
อย่าให้จับสายจะพายกระเป๋าได้
กระเป๋าที่มีอยู่20หนูจะเอา
หนูชอบกระเป๋า
เอามือถือไปจ่ายโทร
เออจ้ะเดี๋ยวจะโทรหาใช่ไหม
กระเป๋าครับ
อืม เออน่ารักเอ้ยโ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 ย
ว่าแล้ว ครับข้าวเลย
เด็กน้อย อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เราไม่ให้เธอเอาเธอตังค์ไหมเรามี20เธอเอาบ้าง20เธอเอาบ้าง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ๊ะจะไปแล้วจะออกไปแล้ว อืมอืม
ปล่อยออกปล่อย
อืม
วนวน
อืม
จะหน่อย
ใช่ค่ะ
มาจะปล่อยออก
ตอนนี้ต้องรีบเล่นกันก่อนต่อไปเราจะเล่นกันยากแล้วเพราะว่าตอนนี้
แต่ว่าปล่อยออกนี่เดี๋ยวเริ่มต้น อันนี้
<laughs> นี่100 โล
ตื่นเต้นใหญ่เลย
แต่ว่ามันก็บ่
นั่นนะ
เราก็ว่าเอ๊ะทำไมเราเขาดู
ดำแห้ง เอาวนๆนะขามันก็เอา
อ๋อเปล่าเขาอยากได้กระเป๋า
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เขามีแผน
อี
เนาะเขามีแผนนะ
ไปแล้วนะใบข้าว
แต่ว่าแต่ยัง
เอ๊พี่จะไปแล้ว
คนละไล่กันบ่ดำแห้ง
เป็นเด็กดีนะเป็นเด็กดีโตขึ้นไม่ขโมยกระเป๋าใคร่นะไม่เอานะโตขึ้นไม่ขโมยกระเป๋าเขาแล้วนะ
คะ อืม
กระเป๋าสวยครับผม
กระเป๋าสวยแล้วลูก
<laughs> สีชมพูด้วยหนูชอบเลยนะ
เล่นน้ำเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากต้มมัน
มาเยี่ยมน้องใบข้าวก่อนนะครับ
เอาขึ้น
อืม
อยู่เป็นช้าง
อุ้ยจะออกไปด้วย
5 เดือน
ส่วนจันเจ้าเราอาจจะไปไม่ได้เพราะว่าจันเจ้า
อืม อืม ไปแล้วพี่ไปแล้วเออ
เดี๋ยวจะปล่อย
โอ้ปล่อยวิ่งตามค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ตาลอยากให้รักไม่เอากระเป๋ามา รับรองรักแน่นอน
<laughs> เอ้หนูจะไปด้วยหนูจะไปด้วย เอาเร็ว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 เอาปล่อยท่านบ่ล่ะเอาปล่อยท่านบ่ล่ะผุ่นตั้งผุ่นบ่ขันออกเนาะ โอ้โอ้โอ้ อุ้ยหนูจะไปส่งพี่อ่ะหนูจะไปส่งพี่ เดี๋ยวได้บ่เดี๋ยวได้บ่ ไปเลย ไป ไปเลยเร็วเร็วเร็วพี่ไปแล้วผุ่นเอาเร็ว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  เร็ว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  <laughs> กลัวรถ กลัวเสียงรถไปแล้วโอ้ยดีใจจังเลยนะคะมีดารามาหาด้วยโห บ๊ายบายค่ะ
รถตั้งขาเป็นบ่ได้มาน้อง
โบขั้นขาว
แจกกันนี่ละมาตกงาน
แม่น นี่เพิ่นเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ที่มาแจกผลไม้ เฮ้เฮ้เฮ้
หอมแก้มจุ๊บก่อน
พี่อะไรนะ ลุงเล็กบอกอยู่ว่าพี่ออฟหรือพี่อะไรนะเสื้อดำอ่ะ
เออ
หยุมหยุมนี่
มีเบิ่งหูกันจังได
อุตส่าห์เปิดประตูให้จะให้ออกไปส่งพี่สักหน่อยวิ่งหนีเฉยเลยกลัวเสียงรถ <laughs> หนูยังไม่ชินใช่ไหมลูกเดี๋ยวสักพักเถอะเอ้ยหูกลางแล้วหูกลางแล้ว กาแฟเตรียมมาเฝ้าเด็กหน่อยเด้อกาแฟเด็กหน่อยออกมาแล้ว โอ้ถ้าเปิดเมื่อกี้นะรับรองมาวุ่นเลยไม่ได้ถ่ายทำดีแน่นอน <laughs> ถ้าเปิดเมื่อกี้นะ เสร็จเลยใช่ไหมข้าวโอ้หนูไม่ดื้อละค่ะถ้าหนูออกมาหนูก็จะอยู่อย่างนี้ละค่ะ <laughs> ถ้าหนูออกมาหนูก็จะมานั่งตรงนี้นะคะ <laughs> เอานั่งตักพอเลย นั่ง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 น้ำพ่อนั่งน้ำพ่อ นั่งลง นั่งลงนั่งลง อ่อนอ่อนนี่ลูกอ่อน เฮ้เด็กหน่อยอย่างขี้อ่อนเท่พุ่น เฮ้ย พุดขาหลังขาหลัง เอาแล้วเอาแล้ว บ่ไปใส่เลยอ่ะอยู่น้ำโพ เฟียพออย่างเดียว เอ้ยอ่อนกันแม่เอ้ย จุบเลยเด้อ เอ้ย ก็ตาหักแท้ อี เงี้ย ยิ้มแพ้แว่ มาที่กับผู้อื่นคือบ่นั่งอยู่จังซี่ดีๆโอ้โซดาบอกให้ขอเข้ากล่องน้ำแน่ <laughs> โซดาอยากเข้ากล้อง เอ้ยยา โอ้โอ้โอ้กองฟางพังหวยต่ำ <laughs> โอ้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  เมื่อกี้ถ้าเปิดให้หนูนะแม่หนูจะกอดพี่อ๊อฟเลยแม่นบอ เห็นคนรอคนสวยบ่ได้ได้เพิ่นดึงหดกระเป๋า <laughs> หนูชอบติหนูชอบความสวยงามแม่นบ่ลูก สีพริ้งด้วยสีโอ้โอ้สีตมปู พน พน โจโจโจ
นอน
เออนั่นพ่อนอนแล้ว ให้นอนน้ำพ่อเลย ให้หลังง่วงบ่นอนลงปุ่น นอนน้ำพ่อเออนั่นละ นอนเลยไอ้ เอาแล้วเอาแล้ววนพอแล้ว เสียงเสือกขาดบ่ดังปุดเลย หรือว่าเสือกหลุด เสือกหลุดแม่นบ่หลุดออกจาก มัดบ่ อุ้ยขาตกลง นั่งลง นั่ง นั่งวะ <laughs> อุ้ยกาแฟไหมล่ะ <laughs> อุ้ย อุ้ย ยังไปตาหักตั้งหมาตั้งสร้างแล้วบัดนี้เอ้าอ่อนพอทั้งครู เออนั่นเห็นบ่พี่กาแฟมาอ่อนพอล่ะเออเออ เออ เอา มีการห่วงพ่อเกิดขึ้นแล้วเอา มีการห่วงพ่อเกิดขึ้นแล้วจ้าเอาแล้วเอาแล้ว เอ้ยอ่อนพอไว้เอ้ยยันพี่กาแฟมาหาพ่อเอ้ย <laughs> นี่ เอาละนะกาแฟเอ้ย กาแฟเอ้ย เครียดละเด้อกาแฟ นั่นนั่นนั่น มีเสียง พุ่นน่ะเบิ่งกาแฟแม่ละ เพิ่นคาด หมุนเข้าไปแม่ไปดมขาพ่อเพิ่นแม่ หูงานเนาะ พระเอกในบ้าน ตาหักตาหักแม่แม่ก็อย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะกับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวแล้วก็พังปีใหม่น้องใบข้าว
ขอมือหน่อย
Channel นะคะ
ขอมือ
ขอมือกระได
ขอมือ shake hand shake hand
เอาโซดากระไป พุ่น
ขอมือหน่อย
พุ่น เอาแล้วเอาแล้วเขา เพิ่นห่วงละ กาแฟห่วงอีหลี ห่วงพ่อ
ขอมือ
นั่นนั่น <laughs> มีการคูบแม่อีกละ อู้ ห่วงพ่อละบัดนี้ เขาน้อยเบิ่งเขาเฮ็ดหยังกันพุ่น ลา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  โอ้ยกำลังเห็นนี่ละเด้อหมาขี่ห่วง เบิ่งเอาหัวเขามาสุกในพอไว้เอ้ย จังสี่ก็มี เขาเฮ็ดหยังกันล่ะ หนาวว่าสันสิฟิงแดด <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ แม่แม่บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายอะไรเร็วเร็วเขาบ๊ายบายบ๊ายบาย
ก้อนดิน
ไปแล้ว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงอะไรยังไงว่าไง จังไดจังได จังได
เหยียบเหยียบขาพี่กาแฟ
โอ้โอ้เดี๋ยวก็เหยียบขาเขา
กาแฟสิกัดเลย
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
ขาขึ้นกาแฟลุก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 
กาแฟกับบลูกก็จะเหยียบเอาขาได้ <laughs> ยัง <laughs> เริ่มแล้วกูแล้วกูน้องนะ <laughs> โอ้ตกลง <laughs> เล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน เอานั่งได้บ่นั่น
นั่งลงก่อนนะ นั่งลงก็พอ
มาอ่อนพี่เป๋แล้วบัดนี้ เอาละเอาละ อุ้ย
อย่าเอาน้อง
เอ๊ะ หวงพอกับเป็นโอ้ย
เอา
อยู่น้ำกันเล่นน้ำกัน โอ้ย <laughs> จับบ่ได้ มาติดเขาละติดยามนี่โอ้ละละถอยดีละ
มาพี่มาพี่
พอเอิญมาปีมาปีกลับขึ้นมา ไอ้เขาไปหาแม่ว่าขันไปไป โอ้ยว่าที่จบคลิปก็จบบ่ได้พี่น้องภาพน่ารักโพด <laughs> ไปแล้ว <laughs> เอออย่าจับอย่าจับ <laughs> เออ